สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหนูอีกแล้วนะคะ In Channel ผู้ใหม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วกับเรามีแขกด้วยนะคะ วันนี้ก็คือแม่หนูเองค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่วันนี้เราจะมาทำภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่เพื่อนๆเห็นจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะ ที่เขามีภูเขาไฟนะคะทำให้มาสมจริงกว่านี้อีกนะคะเราจะทำให้เขาตู้ระเบิดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยไหมคะแม่
ได้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ด้วยกันนะ
โอเคค่ะ let's go โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามีคาถาวิเศษแล้วนะคะแม่ค่ะเราแม่คิดว่าจะเสกอะไรดีอะคะ
คุณแม่อยากให้พู่ไหมช่วยเตรียมแก้วน้ำใสหนึ่งใบได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอเคค่ะโอ้มันคือกีมันลือกุยจนแก้วน้ำใส่มาจ้าตู้โอเคโอ้ my god แก้วน้ำมาแล้วค่ะ แล้วเราขอวางไว้ตรงนี้นะคะ
โอ ได้เลยเยี่ยมเลยพู่ไหม ต่อไปเรามาเตรียมเบกกิ้งโซดากันนะคะ
เมื่อกี้โยดาเหรอคะหนูเพิ่ง หนูเพิ่งเตรียมมาไว้เมื่อกี้นี้เองนะคะแม่เดี๋ยวหนูจะเอามันมาตอนนี้เลยนะคะ
โอเค เยี่ยมเลยค่ะพู่ไหม ต่อไปเราต้องเตรียมน้ำส้มสายชูด้วยนะ
แม่คะแต่ว่าแม่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารูปร่างมันหน้าตายังไงบ้าง
มันก็จะเป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่งที่สามารถหาได้ในครัวบ้านเราได้เลยค่ะ
เออหนูเข้าใจแล้วค่ะเดี๋ยวหนูขอเสกเลยนะคะโอเคค่ะอืมมันก็กุยมันก็กุยมันกุยจงมาจ้าวางมาแล้ว เดี๋ยวขอเนี้ยเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
ได้เลย
แม่ต้องการอะไรเหรอคะ
แม่ต้องการสีผสมอาหารสีแดงเพื่อให้มันสมจริงค่ะ
อ๋อเอาแบบว่าสีอาหารที่เราสามารถกินได้เหรอคะดิ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูเริ่มเสกเลยนะโอ้มันก็กุยมันก็กุยจงสีมาจ้าตู้มาแล้วสีแดงสีแดงเจี๊ยบเลยนะคะแม่
สีแดงเจี๊ยบเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค ต่อไปแม่อยากหาถาดรองเพื่อไม่ให้มันหกโดนพื้นนะคะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะใหญ่ยาวมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว ถ้างั้นเราไปเตรียมทดลองกันเลยดีไหมคะพู่ไหม
โอเคค่ะ
ไปลุยกันเลยจ้า โอเคค่ะพู่ไหม เราได้อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ พู่ไหมช่วยคุณแม่เอาเบกกิ้งโซดาใส่ในแก้วใส่ได้เลยค่ะ แม่ขอสองช้อนโต๊ะก่อนนะคะ
โอเคค่ะเราต้องใส่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทำให้มันละเอียดนะคะโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่า จากนั้นเดี๋ยวเราเติมสีผสมอาหารลงไปนิดหน่อยนะคะ
อุ้ยลืมเลยค่ะแม่ ว่าเราต้อง ถ้าเราจะใช้สีผสมอาหารมันอาจจะเลอะเสื้อของหนูได้นะคะ
ได้ งั้นเดี๋ยวต้องไปเอาผ้ากันเปื้อนมาใส่ก่อนดีไหมคะพู่ไหม
ดีค่ะ let's go มาแล้ว
มาแล้วชุดกันเปื้อนของหนู แต่ว่าสีผสมอาหารเราต้องระวังนิดนึงนะคะ เด็กๆ ให้ผู้ปกครองช่วยใช้นะคะ เพราะว่าอาจจะเลอะเสื้อได้ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่เตรียมให้พู่ไหมก่อนนะคะ ใส่นิดเดียวพอนะคะ น้ำส้มสายชูเราจะใช้อยู่ที่ห้าช้อนโต๊ะก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวคุณแม่เตรียมน้ำส้มสายชูให้พู่ไหมก่อนนะลูก
ค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่
สุดท้ายแล้วนะคะ ช้อนที่ห้า
สุดท้ายแล้วนะคะช้อนที่ห้า ห้าทุกคนหนูตื่นเต้นมาก
แม่ก็ตื่นเต้นเรามาดูซิว่าว่ามันจะพุ่งได้ขนาดไหนเราจะมาลองเทน้ำส้มสายชูห้าช้อนลงไปในเบกกิ้งโซดาสองช้อนนะคะ ดูว่ามันจะพุ่งได้ขนาดไหนเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
เอาแล้วค่ะเดี๋ยวค่าแรกหนูขอบอกปริมาณให้แฟนๆหนูก่อนนะคะนี่นะคะเราต้องใช้ปริมาณประมาณเท่านี้นะคะ โอเคค่ะมาเริ่มเลยไหมคะแม่
ลุยเลยค่ะ
One two three go
ว้าว
ว้าวเทยังไม่หมดค่ะแม่ แม่ค่ะ ทำไมถึงมันพุ่งแบบนี้อะคะ
เพราะว่าเบกกิ้งโซดาเป็นด่างค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูเป็นกรด พอมาเจอกันเขาจะเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ทำให้เกิดแก๊สชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคาร์บอนไดออกไซด์
ออกไซ ด์
ซึ่งมันดันน้ำลาวาให้พุ่งขึ้นมานั่นเอง
อืมเหมือนภูเขาไฟจริงๆเลยนะคะ แม่คะแต่ว่าถ้าหนูเอาแบบว่าเบกกิ้งโซดาเยอะกว่าเดิมอีกเหรอคะ มันจะเกิดแบบ
อ๋อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะผู้หมายจะถามว่าถ้าเราใช้เบกกิ้งโซดามากขึ้นหรือใช้น้ำส้มสายชูมากขึ้น มันจะทำให้ลาวาเยอะขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมคะ งั้นเพื่อนๆอยากลองทดลองกับพู่ไหมไหมเอ่ย
ถ้าอยากลองก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
อ่าช่วยกันคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาเริ่ม ทดลองเพิ่มเบกกิ้งโซดาเป็นสี่ช้อน แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูเป็นสิบช้อนดีไหมคะพู่ไหม
ดีค่ะ
งั้นเราไปลุยกันเลย
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามาเพิ่มปริมาณของเบกกิ้งโซดากันเลยนะคะให้มันละเอียดละเอียดถ้าชอบตอนหนูทำให้มันละเอียดเปล่าค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะนี่ ไปแล้วนะคะเพื่อนละเอียดอันที่สามโอ้แม่ค่ะตอนนี้หนูมีเบกกิ้งโซดาประมาณสี่ช้อนแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เติมอีก แล้วก็เติมน้ำส้มสายชูอีกสิบช้อนที่หนูได้เปล่าคะ
ได้จ้ะพู่ไหมรอแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนเพื่อนตอนนี้แม่หนูกำลังจะไปเตรียม ส้มสายชูสิบช้อนให้หนูนะคะระหว่างนั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มสีสันให้กันเลยนะคะ ไปกันเลยโอเคค่ะเพื่อนๆเรามาใส่กันเลยนะคะใส่ให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้สีสันสุดๆว้ายปูดโอเคค่ะแม่หนูเตรียมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเทกันเถอะนะคะตอนนี้เราจะมาใช้ปริมาณเท่านี้นะคะ ว้าว มันพุ่งสูงกว่าเดิมเลยนะคะเพื่อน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 ๆคิดอย่างนั้นกับหนูเหมือนกันหรือเปล่าคะถ้าเพื่อนเพื่อนคิดเหมือนกันนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบการทดลองสนุกสนุกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วิสนุกได้ทุกคน